ครับสวัสดีครับ นี่เรานั่งอยู่ที่ชุมชนปฐมอโศก อยากถามว่าชุมชนนี้ตั้งมานานแค่ไหนครับ
ชุมชนนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
ครับ
มีผู้บริจาคที่ดินมาให้
ครับ
หกไร่ ก็ตั้งเป็นพุทธสถาน หลังจากที่เราปฏิบัติธรรมกันแล้วเนี่ยเราก็มีความคิดที่เราก็ไม่อยากจะบวชแต่อยู่อยากจะอยู่วัดนะคะอยู่ในฐานะของฆราวาส
อืม ครับ
ก็พยายามหาพื้นที่ ก็มาดูดูแล้วที่นี่ก็เหมาะสมที่สุด และข้างหลังพื้นพื้นนาทั้งหมดเขาก็ไม่ได้ทำนาอะไรนะคะ
ครับ
ก็มีที่นาอยู่ประมาณห้าสิบไร่
ตอนที่มีพุทธสถานแล้วเนี่ยที่มี ญาติธรรมมาอยู่ครั้งแรกเลยใครมาอยู่ฮะ รุ่นแรก
รุ่นแรกๆมี
ๆอ๋อ สมณะมาอยู่ก่อนแล้วญาติธรรมมาไหมครับ
มี มีบ้านหลังแรกก็คุณลุงจำลองเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
คุณธำรง
อ่า
วิศวกรโครงการเนี่ยค่ะ
เหรอครับ รุ่นแรก
รุ่นแรก
ตอนนั้นอะไรทำให้คุณดำรงกับ พี่จำลองเหรอครับที่ว่ามาอยู่รุ่นแรกๆทำไมถึงคิดจะมาอยู่ที่นี่เหรอครับ
ตอนที่เริ่มแรกเนี่ยเราคิดว่าจะหาที่ที่มาอยู่รวมกันแล้วมีชีวิตด้วยความสงบสุขนะครับ
ครับ
ก็เลยรวบรวม ญาติธรรม จากทั่วประเทศนะครับที่เห็นด้วยกันเนี่ยมาซื้อที่ตรงนี้เขาจะขายพอดี
ครับ ครับ
และเห็นว่าเหมาะสมไม่ห่างไกลจากตัวเมือง แล้วตรงนี้มีวัดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปสร้างวัดใหม่เราอยากอยู่ใกล้วัดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ชวนรุ่นแรกมาจริงๆมาอยู่กี่กี่กี่คนครับ
รุ่นแรกก็มาอยู่ประมาณสักเกือบ สามสิบสี่สิบ คนได้นะครับมาเยอะครับ
ครับสามสี่สิบคนตอนแรกๆตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้มีเท่าไหร่
ตอนนี้ใน
ชุมชนปฐมอโศก
ตอนนี้ในหมู่บ้านมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหลังคาเรือนนะคะ
ยี่สิบเอ็ดหลังคาเรือน
ร้อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะสมาชิกทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองร้อยกว่าคน
มีแต่ ครับครับ
ถ้ารวมทั้งเด็กนักเรียนด้วยทั้งชุมชนเลยถึงสามร้อยแปดสิบคนทะเบียนเมื่อปีเดือนที่แล้วนะคะ
ห้า ครับ ห้า
นั้นยังมีขาจรไปจรมา
ครับ
คือมีบ้านแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ประจำ
ครับ อย่างคนที่จะมาอยู่ที่นี่ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรถึงมาอยู่ได้
ระดับชุมชนนะคะ
ครับ
ถือศีลห้าไม่มีอบายมุขแล้วก็ถือมังสวิรัตินะคะ
อ่า ครับแล้วที่พักอาศัยทำไงครับ
ที่พักอาศัยสำหรับ ถ้าหากว่าตั้งระดับศีลห้าเนี่ยจะพักในชุมชนได้
ครับ
นะคะถ้าหากว่าจะถือศีลแปดจะพักในในเขตของ เอ่อพุทธสถานก็ได้นะคะ
ครับ
ระดับฆราวาสนะคะที่ถือศีลแปด
อ่า ครับ
อันนี้ถ้าหากว่าจะพัก จะมาขอซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรเลยตอนนี้เราก็มีต้องให้สมาชิกในนี้ยอมรับก่อนนะคะต้องเป็นที่รู้จักของสมาชิกในนี้อย่างน้อยกึ่งหนึ่งอะค่ะ
ซื้อบ้านซื้อที่ดินได้เหรอฮะ
ได้ค่ะ
เอาที่ดินตรงไหนมาขายครับ
ก็คนที่เขาเคยอยู่มาแล้วก็อาจจะไม่อยู่เขา
ขายสิทธิ์หรือว่าขายสิทธิ์เฉยๆนะไม่ได้ขายกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ขายสิทธิ์ ขายสิทธิ์
หรือว่ากรรมสิทธิ์ที่ดิน
ขาย กรรมสิทธิ์ที่ดินนี้เป็นของมูลนิธิ
ของมูลนิธิฉะนั้นก็คือเซ้งภาษาธรรมดาก็คือเซ้งที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน
ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินค่ะ
อ่าครับ
มูลนิธิเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ
ครับ ตอนนั้นที่พี่มาอยู่เนี่ยพี่คิดยังไงถึงจะมาอยู่
ตอนนั้นคุณจำลองว่างใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มีเวลาอยากจะมาบุกเบิกสร้างหมู่บ้านชุมชนที่เอ่ออยู่ใกล้วัดและปฏิบัติธรรมไปด้วย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาร่วมกัน
อ่า ครับ
ค่ะ แต่ดิฉันตอนนั้นยังทำงานอยู่
อ๋อ
ยังไม่ได้มา
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นยังทำงานอยู่กับทหารอยู่เป็นนายทหารใช่ไหมครับ
ค่ะดิฉัน อยู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อยู่กับ เป็นนายทหารแต่อยู่กระทรวงสาธารณสุข
เป็นเภสัชกรค่ะ
ก็ครับครับเออคุณมนทิรานี่ทำไมถึงมาเป็นชาวอโศกด้วยล่ะครับ
อ๋อมีเพื่อนเขาเขาแนะนำแล้วก็เขาบอกว่าผ้าที่เนี่ยสอนดี
ครับ
เราก็ฟังภาษาไทยไม่ค่อยเป็นค่ะแล้วก็
ครับ
โชคดีเพื่อนเขาพูดภาษากวางตุ้งได้เขาก็แปลให้ฉันฟังฉันก็ไปบ้านเขาเขาแปลให้ฉันฟังทุกวันเลย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเฉพาะวันอาทิตย์ไม่ได้ไม่ได้ไปแค่นี้
ครับ
ไปทุกวัน ปีหนึ่งเต็มๆค่ะ
อืม
แล้วก็ทีหลังก็รู้ว่าที่นี่ใกล้ๆที่นี่มีเพราะบ้านฉันอยู่ที่อ้อมอ้อมอ้อมน้อยค่ะ
ครับ
แล้วใกล้ๆที่นี่มีก็ทีหลังก็มาที่นี่ทุกวัน
อืม ไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทย แต่แต่เข้าใจถึง ถึง
เข้าใจที่การสอนค่ะ
การสอนที่นี่ไหมครับ
เข้าใจ
ใครแปลให้ฟังฮะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อน
ค่ะ
แล้วตอนหลังมาแล้วรู้สึกยังไงฮะถึงได้มาอยู่ที่นี่ด้วย
ก็มาที่นี่ก็คุยกับพ่อมันฟังไม่ค่อยเป็นก็คุยกับพระแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ภาษาไทยก็พูดเป็นเยอะขึ้น
ครับ เอ่อมาอยู่ได้นานไหมฮะอยู่ตลอดเนี่ย
สิบเก้าปีนะคะฉันไปมาที่นี่
ครับ ครับอาจารย์สมภารเนี่ยเห็นคนเขาบอกศาสนาพุทธเนี่ย ฟังดูดีแต่ปฏิบัติไม่ค่อยได้แต่จริงๆที่นี่เขาปฏิบัติได้อาจารย์คิดว่ายังไงในเรื่องนี้
อ๋อ คือ <coughs> ชาวพุทธเราตามธรรมเนียมเนี่ยเราเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรม มันแยกจาก กิจกรรมในชีวิตประจำวันไงอันนั้นเป็นความเข้าใจดั้งเดิมนะครับ คราวนี้อย่างชุมชน อโศกเนี่ยเข้าใจเรื่องการปฏิบัติธรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมกับชีวิตมันแยกกันไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่อื่นนี่เขาอาจจะทำงานเป็น นายธนาคารเป็นพ่อค้าเขาก็ทำงานเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ
พอวันหยุดเขาก็ไปไปวัด แล้วแล้วเขาก็เข้าใจว่าการไปวัดแบบนั้นนี่เป็นการปฏิบัติธรรมไง
อ่า
คราวนี้ ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ทางชุมชนอโศกทำเนี่ยนะ มันมันเป็นการเข้าใจ คำว่าปฏิบัติธรรมอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์ว่าอย่างที่อาจารย์ถามผมว่า
อืม
ผู้ศาสนานี่อาจจะดีแต่คนเห็นว่าทำยากเนี่ย
ครับ
ถ้าเข้าใจศาสนาแบบสันติอโศกเนี่ยใช่ยากนะครับ
อ่า ครับ
แต่ถ้าเข้าใจศาสนาแบบแรกที่ผมพูดเนี่ย
อ่า
อันนั้นอาจจะไม่ยากวันอาทิตย์ก็ไปวัด
ครับ
แล้วไม่ต้องทำอะไรมากครับอาจจะแค่ทำบุญให้ทาน
อืม เขาก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีอย่างนั้นก็ได้
ครับครับ ครับ
แต่ไม่ต้องปฏิบัติธรรมะ
ครับ
ครับแต่ที่นี่อย่างน้อยต้องถือศีลห้า
ค่ะ
แล้วก็มังสวิรัติ
อ่าละอบายมุข
ละอบายมุขอบายมุขหมดใช่ไหม แม่ ชีวิตประจำวันทำอะไรบ้างจริงๆแล้ว เห็นว่าที่นี่ ชีวิตประจำวันทำอะไรฮะพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
เราตื่นนอนกันตั้งแต่ตีสามครึ่งนะคะ
ครับ
ช่วงเช้านี่จะทำวัดเช้า
ฮะ ครับ
สำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยจะตื่นนอนตีสี่ นะคะห่างกันหน่อยหนึ่งแล้วก็
ครับฮะ
ทำวัดเช้าจนถึงตีห้าครึ่ง
ฮะ
เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปทำกิจวัตรของตนเอง
อืม
สมณะท่านก็ออกบิณฑบาต
ครับ
แผนกครัวเขาก็ไปทำครัว จากนั้นก็เริ่มทำงานนะคะ ร้านอาหารก็เปิดร้านร้านค้าก็เปิดนะคะ
ครับ
ดิฉันก็เปิดคลินิกฟันก็เปิดตั้งแต่หกโมง
หกโมงเช้าเปิดเลย
ค่ะ
อ่าครับ
ก็ทำงานกันไปเรื่อยๆ จนถึงห้าโมงเย็นตอนนี้ห้าโมงเย็นก็จะมี ก่อนฉัน
อืม
อาจจะมีก่อนฉันนะคะช่วงก่อนฉันก็ประมาณแปดโมงครึ่ง
ครับ
ก็จะมีกันขึ้นศาลาอันนี้ผู้ที่เขาไม่ได้ไม่ได้อยู่หน่วยบริการก็สามารถขึ้นศาลาได้
ครับ
อยู่ทางสวนทางอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
ขึ้นศาลานี่ก็จะมีท่านก็จะอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ให้ฟัง
ครับ
นะคะแล้วก็มีรายการมีสาระมีอะไรก็ท่านจะอัด เออเป็นวิดีโอมาให้ดูนะคะช่วงระหว่างรับประทานอาหารมีอะไรก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
ครับ อืม
จนถึง หรือว่ามีรายการพิเศษอาจจะมีรายการพิเศษเชิญอาจารย์มาให้ความรู้อะไรเนี่ยค่ะก็ช่วงนี้ได้
ครับ ครับ
แล้วตกเย็นก็จากนั้นเที่ยงก็พักพักเที่ยงนะคะพักเที่ยงก็ ไม่ได้พักอะไรมากนะคะคือก็ หนึ่งนาทีสันติภาพ นะคะ
หมายว่าคนที่นี่พักไม่เป็น
ก็พักเที่ยงเราไม่ได้พักอะไรนะคะก็คือทำงานต่อ
<laughs> ทำงานตลอดวันอ่าทำงานตลอดวัน
อ่าก็คือ คือหยุดพักหนึ่งนาทีตอนเที่ยงนะคะ
ครับ อ่า
แต่จากนั้นก็ทำงานต่อนะคะ
ครับ
ทำงานต่อจนถึงห้าโมงเย็น
ทีนี้รับประทานอาหารกันยังไง
ทีนี้ก็บุฟเฟ่
รวมกันหรือว่าต่างคนต่างต่าง
บุฟเฟ่ใหญ่ค่ะ มีโรงครัวกลาง
หมายว่าในชุมชนนี้จะจะมาทานรวมกันตลอด
มีโรงครัวกลาง ค่ะ
ไม่ไม่ไม่แยกกันทานเหรอ
ไม่แยกค่ะก็มารวมกันที่นี่
ครับ
ช่วงเช้าก็จะมีอาหารเช้าถ้าใครต้องการทานอาหารก่อนก็จะมีเขาจะจัดไว้ให้นะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนฉันที่จะทานร่วมกันใหญ่ก็มีค่ะ
อืม
ก็จะทานที่นี่ส่วนใหญ่พวกเราก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวกันเองอะค่ะจะไป
ครับ ฮะ
รวมกันที่โรงครัวกลาง
แต่ถ้าคนจะไม่มาทานรวมได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะมารวมกัน
ส่วนใหญ่จะรวมนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะทำงานจนเป็นถึงห้าโมงเย็น
อืม
ห้าโมงเย็นนี้ก็จะเลิกกันแล้วนะคะ ถ้ากิจกิจกรรมไหนยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไปแต่ห้าโมงเย็นก็จะมี รายการนั่งเจโตสมถะ
ครับ
ก็ ก็จะมีคนมานั่งด้วยพัก พักผ่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เข้านอนกี่โมงฮะ
มีดูวิดีโอด้วย
แล้วก็วิดีโอ
ฮะ
ช่วงหกโมงเย็นจะมีวิดีโอให้ดู
ครับ
อาจจะเป็นสารคดีแล้วก็มีหนัง
เซ็นเซอร์จากพ่อท่าน
เซ็นเซอร์จากพ่อท่านลงมา
อืม ครับ
จนถึงแปดสองทุ่มครึ่ง
ฮะ
หรือสองทุ่ม
ก็เข้านอน
ก็เตรียมตัวนอนได้ค่ะสามทุ่มนี้ก็นอน
ครับ งั้นก็นอนเพียงพอนะ
พอค่ะ
สามทุ่มจนถึง
ตีสาม
ตีสามนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ชีวิตดูก็ต่างไปจากคนภายนอก นอกชุมชนอโศก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่คนที่มาแรกๆเนี่ยรู้สึกลำบากไหมฮะกับการ ปฏิบัติชีวิตแบบที่ที่หมอว่ามาเนี่ยอย่างคุณหมอเองลำบากไหมครับเพราะคุณหมอก็ใช้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมาก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแรกๆเป็นไงครับ
แรกๆคือ เรายังไม่ได้มาทันทีนะคะเราก็มาศึกษาก่อน
ครับ
ก็รู้นะคะว่าที่นี่เขาปฏิบัติอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องเอาไปฝึก
อืม
ฝึกก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ
อ๋อไม่ใช่ว่าตัดสินใจมาก็เข้ามาเลย
ถ้าเข้ามาเลยก็ต้องเอ่อก็ต้องปรับตัวเอง อย่างมากนะคะ
ครับ
เพราะเคยนอนดึกก็ต้องมานอนแต่หัวค่ำ
ครับ
แล้วที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกัน แล้วก็ทานอาหารเป็นเวลา
อืม
นะคะอยู่ข้างนอกนี่เดี๋ยวก็ทานจุบจิบได้ตลอดทั้งวันที่นี่ไม่มี
ครับ ครับ
นะคะ ถึงจะทานสองมื้อก็จะมีมื้อเย็นตอนห้าโมงเย็นก็ทานได้อีก
ครับ ครับอย่างพี่ลำบากไหมฮะตอนที่มาอยู่ หรือว่าพี่ใช้ชีวิตอย่างนี้มาแล้ว
เอ่อดิฉันฝึกมาตั้งแต่ปีสองสองเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยเริ่มทานมังสวิรัตินะคะแล้วก็ถือศีลห้า
อ่า ครับ
ขยับ ศีลแปดนะคะโดยเฉพาะข้อ แต่งตัว
ครับ
นะคะของผู้หญิงเนี่ย ซึ่งเราก็เริ่มลดละมามาแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ที่นี่จะไม่ไม่หนักนัก
ไม่หนัก
ค่ะ
หมอใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่จะตัดสินใจมาอยู่ที่นี่
มาฝึกต่อนะคะ สิบปีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายนะ
ฉันฉันรู้สึกว่า
ใช่ไหมฮะ
มาอยู่กับหมู่กลุ่มอย่างเนี้ยปฏิบัติไม่ยาก ไปแค่ออกไปต่อสู้ยากมันแค่อยู่ที่นี่เรากินเรากินเมื่อเดียวอ่ะ
ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว
ฮ่าฮะ
มันมันไม่ยากที่นี่ทุกคนก็กินเมื่อเดียวฮะแต่เวลาเราอยู่ข้างนอกเรากินเมื่อเดียวออกงานก็ไม่กินอย่างเนี้ยมันต่อสู้กับข้างนอกยาก
ครับ อ๋อคนข้างนอกเขามันต่างออกไปเยอะเลยครับครับ
ยาก ใช่ต่างกันเราต้องอยู่ข้างนอกเนี่ยยาก
อืม
ไปแค่อยู่ที่นี่รู้สึกว่าสบายสบายไม่ไม่ไม่ยากอะไรฮะ
ครับ ครับ
ไปอยู่ข้างนอกยาก
ยังถือว่าอย่างนี้ถือว่าเคร่งไหมฮะ ระดับเนี้ย
ยัง อย่างอย่างดิฉันเองดิฉันยังไม่เคร่งนะคะ
ครับ
มีคนที่เคร่งกว่านี้อีกยังมีทางที่จะไปได้อีกอะค่ะ
อืม
ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังอยู่ในฐานสบายๆอะค่ะ
ครับ ครับ